สวัสดีครับผม มื้อนี้มาลุยกันต่อกับงานอัน ลอกอัน เฮ็ดอันนั้นนะครับผม อันนี้โชเฟอร์คนที่สามเลยครับผม งานอัน ขุดลอกท่อนะ น้ำระบายน้ำนะครับผม อันนี้เถ้าแก่ คิดเองเลยครับผม ฝนก็กำลังรินๆนะครับผม ได้คน สิวางท่ออันเข้าบ้านพร้อมกะให้ เฮ็ดให้น้ำระบายดีพร้อมครับผม เห็นบ่ครับพี่น้อง มีแต่อันชาวบ้านมาซอยกันนะครับผม ร่วมแรงร่วมใจซอยกัน แต่ค่าแม็คโครนี่คิดจั่งใดเดี๋ยวบ่แน่ใจนะครับผม อาจสิ ซอยกันออกค่าน้ำมันหรืออิหยังบ่แน่ใจครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นอันคูโบต้านะครับผม เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสามครับผม Super Series X นะครับผม ตัวนี้ครับผม เครื่อง โตสามตันนะครับผม อืม วางท่อประมาณสามท่อสี่ท่อห้าท่อนะครับผม แต่ท่อน้อยนะครับผม เดิน อะไรแพร
เขาทำอะไรกันตรงเนี้ย
ทำเขาขุดท่อไง นี่ครับ วางมา ทางพุ่นหลายแล้วครับผม ครับสุดยอดครับผม ถือว่า เถ้าแก่มั้งครับเองนะครับเลย <laughs> เถ้าแก่หลายเถ้าแก่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ที่เฮ็ดทางเข้าบ้านนะครับผม แต่สีลอกคลองเขาคลองมันถึกถมหมดแล้วนะครับผม ก็คือระบายน้ำบ่ได้ซอยนี่ก็คือถ้าฝนตกมากก็น้ำท่วมนะครับผม
จอเด็ด จอยังไว้ได้ โอ้ ป้าพูดแล้วยังไงพูด ไม่ปะ ไม่สั่งให้มาเป
ครับผม คูโบต้าด้วยครับผม โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเทสวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม